สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมให้ดูอีกหนึ่ง EP หนึ่งแต่ก่อนอื่นนะครับ อันนี้หัวแตกนะ เป็นวิทยาทานนะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับ แล้วโช้คฝากระโปรงเสียนะ รีบเปลี่ยนนะครับ เพราะไม่งั้นจะเจอแบบผม 4 เข็ม ผมเปิดเติมน้ำมันเครื่องของ BMW F02 นะครับ โช้คฝากระโปรงเสีย ใส่หัวเลยเต็มที่ครับ 4 เข็ม เจ็บมาก รีวิวแบบนี้เลย วันนี้ใครใช้ BM หรือรถยุโรปนะครับ ทุกรุ่น ถ้าเกิดอาการรวนแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น BMW E66 นะ อยู่ดีๆ แอร์ไม่เย็นครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างฝั่งหนึ่งร้อน ฝั่งหนึ่งไม่ร้อนนะครับ เราเช็คคอมออกมาดูก็คือมันมีฮีเตอร์นะครับ ตัวฮีเตอร์มันไม่ทำงาน แล้วก็มีมอเตอร์ flap เสีย แต่ก่อนที่เราจะทำในอย่างแรกเราต้องการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือคืนค่าให้กับเป็นซอฟต์แวร์โรงงานก่อน เพื่อดูว่ารถอะ ซอฟต์แวร์เสียหรือเปล่า ถ้ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือทิ้งปล่อยให้แบตหมด ส่วนใหญ่ซอฟต์แวร์พังหมดเลย คืนค่าโรงงานให้ทุกกล่องมันเขียวแบบนี้นะครับ เหมือนรูปที่ขึ้นนะครับ พอทุกอย่างปกติซอฟต์แวร์ปกติแล้วอะไรที่เสียมันจะฟ้องเลยครับ อย่างเช่น คันนี้มอเตอร์ flap เสียนะครับ แต่เวลารื้อต้องรื้อแบบนี้ดูให้จบนะครับ ใครที่ใช้รถยุโรปอย่าพยายามให้แบตหมด ถ้ายิ่งปล่อยทิ้งนะครับ อาการยิ่งซ่อมเยอะยิ่งบานแน่นอน จะซื้อจะขายจะซ่อมก็อย่าลืมคิดถึง KNOW Name นะครับ add KNOW Name มาได้เลย วันนี้มี BMW Series 7 นะครับ E66 นะ อาการนะครับ เนื่องจากว่าแอร์ตัวฮีเตอร์เขารั่วนะครับ แล้วก็ตัวปรับแอร์เนี่ยปรับไม่ได้ แล้วก็ตู้น่าจะรั่วนะครับ เขาเลยให้เราจัดการรื้อทั้งหมดนะครับ นี่เวลารื้อทำตู้แอร์ทั้งหมดเนี่ยคุณดู จริงๆปัญหาที่เจอนะครับ มันจะเป็นมอเตอร์ flap มอเตอร์ที่ช่างเขาใส่อยู่นะครับ เป็นตัวปรับ แอร์ในนี้มีมอเตอร์ทั้งหมด10 กว่าตัวนะครับ ซึ่ง เราเช็คแล้วมีมอเตอร์หลายตัวที่เสียนะครับ โดยการใช้เอาคอมจิ้ม test ก่อน แล้วก็มาแก้สิ่งที่เสียอยู่นะครับ แต่เวลาจะรื้อทีนึงนะครับ คุณดูนะ ต้องรื้อออกมาทั้งคอนโซลเลยนะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญบอกเลยนะ มีโอกาสแตกหักพังง่ายมาก โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ มันกรอบแตกหมดแล้วเนาะรื้อทุกอย่างออกมานะครับ มาเช็ค เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะ ตัวฮีเตอร์มันตันนะครับ แล้วก็มอเตอร์ flap เนี่ยในการปรับแอร์มันปรับไม่ได้นะครับ จริงๆ มอเตอร์ทั้งในนี้มีทั้งหมดเกือบ10กว่าตัวนะครับ ที่ช่างเขากำลังติดตั้งมอเตอร์อยู่นะครับ ซึ่งเราต้องติดตั้งมอเตอร์ใหม่ไปก่อนนะครับ มอเตอร์บางตัวมันเสียเนี่ยตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จริงๆมีหลายตัวเลย อันนี้คือ ที่เราคอมจิ้มเช็ค4ตัวนี้ที่เสียนะครับ จริงๆมันมีหลายตัวแล้วก็ ต้องลองใส่เข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง Active Test ทุกอย่างออกมาก่อน นะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คตู้แอร์ด้วยว่าตู้แอร์เป็นยังไงบ้างนั้นรื้อขนาดนี้แล้วครับแนะนำว่าต้องเปลี่ยนตู้แอร์ไปเลยนะครับ เพราะรื้อทีหนึ่งอุปกรณ์ภายในมันแตกหักโดยถ้ารื้อมาเราแนะนำให้จัดการเนี่ยครับเปลี่ยนตู้แอร์ไปเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าตู้แอร์มันสกปรกก็ทำความสะอาดถ้าเสียก็เปลี่ยนเลยนะครับเนื่องจากว่ารื้อมาระดับนี้แล้วเนี่ย แอร์มันจะได้เย็นทีเดียวนะครับอุปกรณ์พวกนี้ต้องค่อยๆรื้อเลยเพราะมีโอกาสแตกหักบ่อยมากนะครับของลูกค้าตัวนี้ก็แตกนะครับเนี่ย พอมันแตกแล้วเนี่ยข้างในมันใช้งานไม่ได้นะครับ งานแบบนี้ต้องใช้เวลานะครับใครมีปัญหานะ E66 แนะนำนะเตรียมงบซ่อมให้จบทีเดียวนะครับไม่ต้องมานั่งบานปลาย
BMW E66 นะครับ จากที่เราได้ทำการ Active Test Motor Control Air นะครับ ว่าตัวไหนมันเสียบ้าง ตอนนี้ที่เจอก็คือมีนี่ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และก็ตัวที่ 4 ก็คือตัวบนนะ มีทั้งหมด 4 ตัว นะครับ ตัวเนี้ยไม่ทำงาน ตัวนู้นไม่ทำงาน แต่ไอ้2ตัวเนี้ยทำงาน แต่เปิดปิดไม่สุด นะครับ ทำงานแต่ว่าเปิดปิดไม่สุด เปิดปิดได้ประมาณ 30% ทั้ง2ตัวเลย เลยทำให้ ช่องทางเดินลม ของแอร์เนี่ยมันออกไม่แรงช่องกลางอะลมมันก็ ไปวนอยู่ด้านในนะฮะ เพราะว่ามันเปิดไม่สุดนะ ส่วนฝั่งนี้ Active Test แล้ว เปิดสุดทุกตัวนะครับ แต่ทางนี้ก็ต้องมาเช็คตัว Control Air อีกทีหนึ่งว่ามีปัญหาไหม ตอนนี้เรารื้อคอนโซลแอร์มาตรวจสอบทีละชิ้นนะครับ ที่เจอก็คือช่องแอร์กลางตัวปรับมันหลุดแตกหักนะครับ แต่ว่า ฝั่งทางขวา ยังใช้งานได้ดี แต่มันหลุดฝั่งซ้ายนะครับ หลุดฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวปรับแอร์ก็ดูมันงอด้านในมาด้วยนะ มันพับมา ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรงัดมาหรือเปล่า แต่ข้างเนี้ยตรงใช่ไหม แต่ข้างเนี้ยงอด้านในเบี้ยวมา น่าจะไปขัดกับอะไร แล้วมันเลยทำให้ตัวนี้มันหลุดแตกนะ ปรับช่องแอร์ตรงนี้ไม่ได้
ดูมอเตอร์นะครับเนี่ยมันอยู่ตามท่อต่างตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบปรับแอร์นะครับ ตามตำแหน่งต่างๆ ต้องทำการใส่ นี่จะเป็น เวลาถ้าทำมันต้องรื้อทั้งหมดเลยนะครับ งานยักษ์เลยบอกเลยนะครับ ใคร service ทั้งทีแล้วนำให้ service ถึงๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาตัดไม่ต้องมาจัดหลายรอบ ตอนนี้ช่างจัดการใส่มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คแอร์นะครับ นี่โดยการ โปรแกรมนะครับ calibrate จากคอมพิวเตอร์นะครับเนี่ยสั่งโปรแกรมมาให้ แอร์ทุกแต่ละตัวทำงานนะครับ ช่างก็ต้องเช็ค ตอนนี้ทำงานครบทุกตัวแล้วใช่ไหมพี่
ครับผมทำงานครบทุกตัวแล้วครับเปิดปิดครบทุกตัวครับเขาก็จะ
มอเตอร์ครบทุกตัวครบหมดแล้ว
reset ค่าในโหมดมาตรฐานโรงงานมาให้เราใหม่
เพราะตอนแรกเนี่ยแอร์มันปรับไม่ได้นะครับ ตอนนี้สำเร็จหมดแล้วนะครับ กว่าจะได้ทำแต่ละตัวนี่ ต้องใช้ความละเอียดมากๆเพราะรื้อปุ๊บแตกหมดเลย โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดของการซ่อมรถคันนี้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เนี่ยเสียค่าซ่อมทั้งหมดนะครับ ประมาณเกือบ 30,000 กว่าบาทนะครับ เนื่องจากว่า 1 ก็คือทำการซ่อมซอฟต์แวร์ 2 แล้วก็ซื้อมอเตอร์ flap นะครับ แล้วก็ตู้แอร์ เนื่องจากว่ามันเสียเยอะเราเลยการซื้อยกตู้มาเลย ต้องเปลี่ยนเนี่ย ส่วนใหญ่ที่แพงคือแพงค่าแรงนะครับ ต้องรื้อออกมาทั้งหมดเพื่อซ่อมนะครับ แต่สุดท้ายแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ แนะนำว่ารถยุโรปอย่าให้ปล่อยให้แบตหมดนะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรเสียรีบเข้ามาซ่อมนะครับ เพราะมันลามนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยพอซอฟต์แวร์ล่มหรือแบตมันหมด แล้วก็บางทีไฟไม่พอนะครับ ลามไปหมดเลย แล้วคุณจะยิ่งเสียเงินเยอะนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง No Name จะซื้อจะขายจะซ่อม หรือจะ pre-order รถนะครับ add ไลน์มาตาม QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ